เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณบาสครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณบาสในสมัยที่ตัวเขาเรียนอยู่ชั้นม.5 ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เวลามันล่วงเลยผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วนะ ซึ่งโรงเรียนที่คุณบาสเขาเรียนจะมีชื่อเสียงด้านวิชาการมากๆ แต่ว่าตัวคุณบาสเองเขาบอกผมว่าตัวเขาเองไม่ได้เก่งด้านการเรียนอะไรหรอก เขาชอบเล่นดนตรีไทยมากกว่าครับ แล้วก็เป็นสมาชิกของชมรมดนตรีไทยของโรงเรียนด้วย ในครั้งนั้นทางชมรมของคุณบาสได้รับเชิญไปงานแสดงประจำปีของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่ง มันก็เลยทำให้คุณบาสกับเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเจอกับเพื่อนๆต่างโรงเรียน และการแสดงในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการแสดงที่สำคัญแล้วก็เป็นการแสดงใหญ่พอสมควร เพราะว่าการแสดงนี้มันเป็นการแสดงร่วมกันระหว่างเด็กนักเรียนจาก2โรงเรียน โดยมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนของคุณบาสจำนวน12คน แล้วก็เด็กนักเรียนจากโรงเรียนเจ้าภาพอีก5คนรวมกันแล้วมันจะเป็นการคอลแลบนะคุณผู้ฟังระหว่าง2โรงเรียนรวมกันเด็กจะ17คน ฟังแค่นี้ก็ดูวุ่นวายแล้วใช่ไหมผมเองก็อ่านแล้วก็ดูวุ่นวายดีเหมือนกัน และการแสดงร่วมในครั้งนี้ครับมันต้องมีการซ้อมมันเป็นเรื่องปกตินะที่การแสดงใหญ่จะมีการซ้อมแล้วก็งานนี้คุณบาสกับเพื่อนๆเขาซ้อมกันมานานหลายเดือน ซึ่งคุณบาสกับเพื่อนๆต่างโรงเรียนที่มาซ้อมด้วยกันบ่อยๆครับจากที่ไม่ค่อยสนิทกัน พักหลังๆพอมาซ้อมด้วยกันบ่อยก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น จนกระทั่งวันเวลามันล่วงเลยผ่านไปในวันที่จำเป็นจะต้องแสดงจริงมันก็มาถึง ในขณะที่คุณบาสกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเดียวกันมาถึงโรงเรียนเจ้าภาพสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการจัดการที่พักครับคุณผู้ฟัง การแสดงมันจะมีการจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นวันหนึ่งคุณบาสกับเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดก็จำเป็นจะต้องมาพักค้างคืนที่โรงเรียนเจ้าภาพก่อน โดยที่โรงเรียนเจ้าภาพเขาก็เตรียมการเอาไว้อย่างดีนะครับให้เด็กๆนอนค้างคืนกันที่โรงเรียนนั่นแหละนอนค้างที่อาคารอเนกประสงค์หลังหนึ่งโดยเด็กทุกคนจะพักกันอยู่ที่ชั้นเดียวกันนะครับนั่นก็คือชั้น2ของอาคาร ซึ่งคุณบาสเขาก็บอกว่าอาคารที่ว่านี้มันเป็นอาคาร2ชั้นที่มันค่อนข้างจะเก่า เก่าไปหน่อยแต่ก็ยังพอใช้งานได้อยู่ คุณบาสกับเพื่อนทุกคนต้องนอนรวมกันที่ห้องโถงใหญ่ของอาคารแห่งนี้นะครับซึ่งภายในห้องของอาคารมันก็จะมีที่นอนหลายสิบฟูกวางเรียงกัน แน่นอนครับในเมื่อเด็กวัยรุ่นมารวมตัวกันมันก็มักจะหนีไม่พ้นเรื่องการจับกลุ่มคุยกันใช่ไหมล่ะ และก็แน่นอนหนึ่งในเรื่องที่คุยกันมันก็ไม่พ้นเรื่องผีหรอกครับ ในคืนที่มานอนคืนแรกครับคุณต่อซึ่งเป็นมือระนาดของวงจากโรงเรียนเจ้าภาพ คุณต่อคนนี้เขาเป็นคนเริ่มชวนเพื่อนๆนั่งล้อมวงคุยกัน คุณต่อเขาเริ่มต้นเล่าให้ฟังว่าเคยได้ยินประวัติของโรงเรียนนี้ไหม ที่โรงเรียนแห่งนี้เขาว่ากันว่ามันมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของภารโรงเก่าตกบันไดแล้วก็คอผิดรูปเสียชีวิตในตึกแห่งนี้นั่นแหละ คุณต่อเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะวิญญาณของเด็กคนนั้นเนี่ยจะเฮี้ยนมากจนกลายเป็นเรื่องที่เด็กนักเรียนในสมัยนั้นต้องเจอกันบ่อยๆบางคนเคยได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากใต้บันไดบางคนก็บอกว่าเห็นเงาของเด็กคนนั้นเดินวนไปวนมาอยู่ในอาคารแห่งนี้ โดยทุกครั้งที่มีคนเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้ก็จะมีคนไปบอกคุณครูจนเด็กๆในโรงเรียนเริ่มกลัวแล้วก็ไม่กล้ามาเรียนที่อาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ วิญญาณของเด็กคนนั้นเฮี้ยนจนถึงขั้นโรงเรียนต้องปิดอาคารอเนกประสงค์ชั่วคราวเลยล่ะ ซึ่งคุณบาสเองที่ฟังคุณต่อเล่ามาถึงจุดนี้ครับทุกคนก็เงียบไปพักหนึ่ง และไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนคนหนึ่งในวงก็พูดขึ้นมาว่า เรื่องแต่งหรือเปล่า ไอ้จังหวะที่เพื่อนเขาพูดว่าเรื่องแต่งหรือเปล่าเนี่ยแหละจังหวะนั้นจู่ๆไฟในห้องมันก็ดับลงทันทีตอนที่ไฟดับทุกคนในห้องต่างร้องกรี๊ดเสียงดังร้องกรี๊ดพร้อมๆกันอย่างไม่ทันตั้งตัว ทุกคนสะดุ้งตกใจจนสุดขีด คือไม่มีใครคิดเลยครับว่าไฟจะดับในจังหวะที่บรรยากาศชวนขนลุกขนาดนี้ แต่เมื่อไฟกลางห้องมันติดขึ้นมาอีกครั้งเด็กทุกคนในวงก็พบว่าเด็กจากโรงเรียนเจ้าภาพคนหนึ่งเขายืนยิ้มแล้วก็กลั้นหัวเราะอยู่ตรงสวิตช์ไฟ เด็กคนนั้นเขายกมือขึ้นแล้วก็ทำท่าทางแสดงออกเหมือนกับว่าเขากำลังขอโทษทุกคนที่ทำให้ตกใจทั้งห้องก็เลยกลายเป็นว่าจากที่กำลังกลัวเมื่อกี้ตอนนี้มันก็กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะแทน สรุปก็คือทั้งวงโดนเพื่อนแกล้งครับ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนรู้ว่าเพื่อนแกล้งทุกคนก็หัวเราะเฮฮากันใหญ่บรรยากาศที่น่าขนลุกก่อนหน้านี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นความสนุกสนานไง โดยที่หลังจากนั้นครับพอทุกคนคุยกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปนอนตามที่นอนของตัวเอง ในคืนแรกทุกอย่างปกติดีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งตอนเช้า ในวันนั้นทุกคนต้องไปเตรียมตัวซ้อมที่หอประชุมใหญ่เป็นการซ้อมใหญ่ก่อนแสดงจริงในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากการแสดงในครั้งนี้ครับมันเป็นการแสดงร่วมกันของเด็ก2โรงเรียนอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม ทั้ง2โรงเรียนมีเวลาซ้อมร่วมกันเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นครับ การซ้อมใหญ่ในวันนั้นจึงใช้เวลานานกว่าปกติ ซึ่งถ้าจะเรียกให้ถูกก็คือซ้อมทั้งวันเลยก็ว่าได้ ผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ฟังก่อนหน้านี้ผมบอกคุณผู้ฟังว่าอะไร คือเด็กมาค้างแล้วก็ทำการแสดงในวันรุ่งขึ้นใช่ไหมคือจริงๆแล้วการมาค้างของคุณบาสแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนเจ้าภาพเนี่ยเด็กทุกคนจะมาค้าง2คืนนะครับคืนแรกมาถึงในช่วงเย็นและอีก1วันเต็มๆหลังจากนั้นก็เป็นการซ้อมใหญ่แล้วก็นอนอีกคืนนึงแล้วก็จะแสดงในวันรุ่งขึ้น สรุปแล้วก็คือ3วัน2คืนครับคุณผู้ฟังต้องขออภัยด้วยที่ผมพูดผิด ซึ่งในเรื่องมันก็เกิดขึ้นในตอนที่ระหว่างซ้อมอยู่นั่นแหละครับคือในขณะที่ทุกคนกำลังซ้อมอยู่คุณบาสเขาก็สังเกตเห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าออกห้องประชุมอยู่บ่อยๆเด็กผู้หญิงคนนั้นครับแต่งตัวด้วยชุดธรรมดาไม่ใช่ชุดนักเรียนด้วยแต่ดูแล้วก็น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณบาสเนี่ยแหละ ตอนแรกที่คุณบาสเห็นเธอเขาก็เข้าใจว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นเด็กจากกลุ่มอื่นที่มาทำการแสดงเหมือนกันละมั้งเธออาจจะแวะมาดูการแสดงการซ้อมตามปกติจนกระทั่งคุณบาสหันไปถามคุณต่อว่ามีเด็กคนอื่นมาดูการซ้อมเหรอแล้วก็มีการแสดงอื่นต่อจากพวกเราด้วยเหรอ แต่คุณต่อก็ส่ายหน้านะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีการแสดงชุดใหญ่ชุดเดียวก็คือชุดของพวกเราเนี่ยแหละ ซึ่งทันทีที่คุณบาสเขาได้ฟังแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มาใจจดใจจ่ออยู่กับการซ้อมต่อไป โดยที่หลังจากนั้นตัวเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นจะอยู่หรือจะไป ไหนมาไหนในหอประชุมอันนั้นก็เรื่องของเธอ แล้วในวันนั้นเองคุณบาสเองก็เริ่มสังเกตเห็นว่าคุณดิวเนี่ยจะเป็นเพื่อนผู้หญิงของคุณบาสนะครับที่เป็นนางรำหลังจากที่คุณบาสเห็นเด็กคนนั้นคุณดิวเธอก็ทำตัวแปลกๆจากปกติไป หน้าตาของคุณดิวดูซีดเหมือนกับว่าเธอกำลังไม่สบาย แล้วเธอก็ขอหยุดพักหยุดซ้อมบ่อยมากๆจนเพื่อนๆเองต้องเอาน้ำเอายาดมมาให้คุณดิวเพราะว่ากลัวว่าเธอจะเป็นลม ซึ่งคุณดิวในตอนนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากนักนะครับเธอเพียงแค่ฝืนยิ้มแล้วก็บอกว่าเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก่อนเธอจะลุกขึ้นมาซ้อมต่อเหมือนเดิม ซึ่งคุณบาสเองก็สังเกตเห็นนะว่าคุณดิวเธอเหงื่อออกเยอะมากๆทั้งๆที่ในห้องประชุมเปิดแอร์เย็นเฉียบเลยเพื่อนๆหลายคนถึงกับบ่นว่าหนาวเลยนะครับ แต่กลับกันคุณดิวกลับเหงื่อออกเหมือนกับคนเพิ่งวิ่งมาหลายสิบกิโล จนไม่นานหลังจากนั้นเหมือนกับว่าเธอฝืนไม่ไหวแล้วมั้งในจังหวะที่คุณดิวเธอกำลังซ้อมรำอยู่จู่ๆเธอก็ร้องกรี๊ดออกมาเสียงดังทำให้ทุกคนสะดุ้งตกใจ จนเพื่อนๆต้องเข้าไปรีบวิ่งคุณดิวพาไปนั่งพักที่มุมมุมหนึ่งในห้องเพื่อให้คุณดิวได้หยุดพักหายใจแล้วก็พยายามทำให้เธอดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นครับเมื่อคุณดิวเธออาการดีขึ้นแล้วเธอก็หันกลับมาที่วงซ้อมเหมือนเดิมนะแม้จะยังไม่ค่อยดีนัก แต่คุณดิวเธอเป็นนางรำตัวเอกที่จะต้องมีโชว์เดี่ยวด้วยเธอจึงไม่สามารถขาดการซ้อมได้คือเหมือนกับว่าฝืนซ้อมไปแบบนั้นนั่นแหละ จนกระทั่งการซ้อมใหญ่ในวันนั้นจบลงทุกคนก็ต่างเดินกลับไปที่ห้องพักของตัวเองเพื่อพักผ่อนแล้วก็พูดคุยถึงการแสดงในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคุณบาสเองที่เป็นเจ้าของเรื่องเขาก็อดคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงซ้อมไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของเด็กผู้หญิงที่เดินเข้าออกห้องประชุมอยู่บ่อยๆในขณะที่ทุกคนกำลังฝึกซ้อมกัน คุณบาสเองเขาลองถามเพื่อนคนอื่นๆไปนะว่ามีใครสังเกตเห็นเธอคนนั้นบ้างไหมแต่เพื่อนๆในวงกลับส่ายหน้าพร้อมๆกัน เพื่อนเขาบอกว่าไม่เห็นมีเด็กผู้หญิงคนไหนเดินเข้าออกหอประชุมเหมือนที่คุณบาสเห็นเลย คุณบาสในตอนนั้นเขาก็เลยรู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่ได้ถามเพื่อนๆต่อจนกระทั่งจู่ๆคุณดิวที่นั่งอยู่ข้างๆคุณบาสก็พูดขึ้นมา ว่าบาส บาสเห็นเหมือนกันเหรอ ในตอนนั้นเนี่ยสีหน้าคุณดิวไม่ยิ้มเลย สีหน้าเธอค่อนข้างจะเคร่งเครียด จนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆกันก็ต่างเงียบ แล้วก็ขยับมานั่งล้อมวงในสิ่งที่คุณดิวกำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ คุณดิวเธอเริ่มเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเธอเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาในห้องประชุมเหมือนกับที่คุณบาสเห็นเนี่ยแหละ แต่ว่าในตอนนั้นคุณดิวไม่ได้สนใจอะไรเธอนะ เพราะเธอก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่มาดูการซ้อมตามปกติ แต่พอถึงช่วงที่คุณดิวซ้อมโชว์เดี่ยว การซ้อมเนี่ยมันทำให้สายตาของคุณดิวต้องมองตรงไปที่หน้าเวที และในขณะนั้นเอง ตัวเธอสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนหลบอยู่เกือบมุมห้อง ในตอนแรกเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังดูเหมือนปกติ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกจากเด็กนักเรียนที่มาดูการซ้อมทั่วไป แต่พอเธอละสายตาไปมองที่อื่น แล้วหันกลับมามองเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอกลับพบว่าเธอคนนั้นเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไป ผู้หญิงคนนั้นเริ่มร้องไห้แล้วก็ตัวสั่นเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง คุณดิวเธอตกใจนะครับ และเธอก็รีบหันไปมองซ้ายมองขวา หวังว่าเพื่อนๆหรือว่าใครสักคนน่าจะเห็นเหมือนกับตัวเองหรือเปล่า แต่เมื่อเธอมองไปรอบๆห้อง เธอกลับเห็นว่าไม่มีใครสนใจผู้หญิงคนนั้นเลย ในตอนนั้นนั่นแหละ คุณดิวเธอก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแล้ว จนเมื่อเธอมองกลับไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นที่มุมห้องค่อยๆฉีกยิ้มออกมา ทั้งๆที่ตัวเขาเองยังร้องไห้ไม่หยุด แต่นั่นมันไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรหรือว่าดูอบอุ่นอะไรเลยนะครับ มันเป็นรอยยิ้มที่ดูน่าขนลุกแบบอธิบายไม่ถูก คุณดิวเธอเริ่มกลัว เธอพยายามหันหน้าหันหลังกลับไปหาเพื่อนๆ พยายามสังเกตดูว่าเพื่อนเห็นเหมือนที่เขาเห็นไหม และในจังหวะนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นที่มุมห้องเธอก็ค่อยๆยกมือขึ้นมา แล้วก็ทำท่าจุปากส่งให้กับคุณดิว เหมือนกับว่าเธอส่งสัญญาณให้คุณดิวเงียบ แล้วก็อย่าบอกใคร ก่อนที่มันจะมีเสียงดังขึ้นใกล้ๆหู คุณดิวเธอได้ยินว่าเธอคนนั้นพูด ว่าอย่าบอกใครสิ อยากให้เห็นแค่ใครบางคนเท่านั้น ในนาทีนั้นครับ คุณดิวเธอรู้ได้ในทันทีว่ามันคือเสียงของผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าเสียงมันดังที่ข้างหู แต่ว่าปากของเธอที่คุณดิวเห็นมันขยับไปมา ในตอนนั้นเธอพยายามหันหน้าหนี ก่อนที่เธอจะกรีดร้องออกมาเสียงดังจนทุกคนในห้องหันมามอง และนั่นแหละมันก็เป็นจังหวะที่เพื่อนๆกรูเข้ามาหาคุณดิว ซึ่งพอทุกคนในกลุ่มได้ยินเรื่องที่คุณดิวเจอ ทุกคนก็เงียบไปหมดเลย ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ ซึ่งคุณบาสเองเขาก็รู้ได้ในทันทีนะครับว่าคุณดิวไม่ได้โกหกแน่ๆ เพราะว่าปกติแล้วคุณดิวเธอเป็นคนที่พูดน้อย แล้วก็ไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะไรมากนัก และตัวเธอเองก็ค่อนข้างจะจริงจังกับทุกเรื่องที่ทำ ไม่ได้ติดเล่นเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณบาสเนี่ยแหละเป็นพยานยืนยันได้ เพราะว่าตัวเขาเองก็เห็นแบบที่คุณดิวเห็น เพียงแต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สื่อสารกับคุณบาส เธอเพียงสื่อสารกับคุณดิวเท่านั้น เหมือนกับว่าคุณบาสเป็นตัวประกอบที่เห็นเธอนั่นแหละ และคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับในตอนแรกที่มาถึงที่โรงเรียนแห่งนี้คุณต่อที่เป็นเด็กนักเรียนเจ้าภาพเนี่ยเขาเคยเล่าให้เพื่อนๆฟัง เรื่องเกี่ยวกับลูกของภารโรงที่ตกบันไดแล้วก็คอผิดรูป ซึ่งคุณบาสเองเขาก็จำได้นะเขาหันหน้าไปถามคุณต่อว่าใช่คนเดียวกันไหมเด็กผู้หญิงคนนี้ใช่เป็นตำนานเดียวกันกับที่คุณต่อเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่คุณต่อเองก็ปั้นสีหน้าไม่ถูกเลยนะครับก่อนที่เขาจะเงียบไป แล้วก็บอกทุกคนว่าเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เขาโกหกนะ มันเป็นเรื่องแต่งขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องจริงเขาอยากจะให้เพื่อนต่างโรงเรียนอย่างพวกคุณบาสมีเรื่องสนุกสนุกตื่นเต้นให้กลัวเท่านั้นแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้หญิงที่คุณบาสกับคุณดิวเจอคือใครหรือว่ามีที่มาที่ไปยังไง เพราะว่าตัวเขาเองที่เป็นเด็กของโรงเรียนเจ้าภาพเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอและก็ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าของเด็กผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย ในตอนนั้นครับคุณบาสเขาเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าคนในกลุ่มเริ่มดูกลัวขึ้นมา ทุกคนเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลยก่อนที่ทุกคนจะพยักหน้าและก็แยกย้ายกันไปนอนในที่ของตัวเอง เวลาหลังจากนั้นมันผ่านไปไม่นานนะน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงซะด้วยซ้ำ ในขณะที่คุณบาสกำลังจะเคลิ้มหลับแต่แล้วจู่ๆมันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาที่หน้าห้องเบาๆเหมือนกับว่าที่ด้านนอกมันมีคนพยายามจะเข้ามาในห้องของอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ คุณบาสพอได้ยินเขาก็สะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็มองไปรอบๆโดยที่เขาก็พบว่าเพื่อนในกลุ่มก็เริ่มลุกจากที่นอนเหมือนกัน ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็แปลว่าเสียงเคาะประตูที่คุณบาสได้ยินเขาไม่ได้ยินเพียงคนเดียวเพื่อนในกลุ่มที่นอนอยู่ในห้องเดียวกันก็น่าจะได้ยินเหมือนกัน คุณบาสในตอนนั้นเขามองไปที่คุณต่อก่อนที่คุณต่อเขาจะค่อยๆลุกขึ้นมาจากที่นอนและเดินตรงไปที่ประตูเหมือนกำลังจะเปิดออก แต่แล้วจู่ๆคุณต่อเขาก็หยุดชะงักอยู่ที่ประตูเพราะว่ามันมีเสียงบางอย่างเรียกออกมาจากด้านนอก ซึ่งไอ้เสียงที่ด้านนอกเขาก็พูดขึ้นมาว่าเปิดประตูให้หน่อย แต่ที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมครับคือไอ้เสียงจากคนข้างนอกเนี่ยมันดันเป็นเสียงของคุณต่อเอง ซึ่งทันทีที่ทุกคนในห้องได้ยินทุกคนก็หันหน้ามามองกันแล้วก็เริ่มขยับตัวค่อยๆเคลื่อนมานั่งใกล้กันโดยไม่ได้นัดหมาย ในขณะที่เสียงเคาะประตูที่หน้าห้องมันก็ดังขึ้นแล้วก็ร้องเรียกให้เปิดประตูดังอยู่พักใหญ่เลย จนในที่สุดเสียงที่ว่านี้มันก็เงียบลง มันเหมือนกับว่าคนที่หน้าประตูน่าจะรู้ครับว่ามันไม่มีใครเปิดประตูให้แน่ๆเจ้าของเสียงนั้นเขาก็เลยเงียบไปถอดใจไป แต่ถึงแม้เสียงทุกอย่างจะเงียบไปทุกคนก็ยังคงนั่งก่อกลุ่มกันเหมือนเดิมนะไม่มีใครกล้าขยับออกจากกัน และที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือคุณต่อที่ยืนอยู่ที่หน้าประตูเนี่ยเขาก็ยืนนิ่งแล้วก็ไม่ยอมเดินกลับมาที่ที่นอนตัวเองเหมือนกับว่าเขาละเมอ คุณบาสในตอนนั้นเขาพยายามส่องสายตามองไปที่ประตูแล้วก็พยายามมองคุณต่อว่าไอ้คนที่หน้าประตูมันคือคุณต่อจริงๆหรือเปล่า แต่แล้วในขณะที่คุณบาสเขากำลังพิจารณาอยู่ จู่ๆมันก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมากระทันหัน เสียงกรี๊ดที่ว่านี้มันดังมาจากความมืด แล้วก็เป็นเสียงของคุณมุกที่เป็นนางรำจากโรงเรียนเจ้าภาพที่นอนอยู่ในห้องเดียวกัน เธอร้องกรี๊ดออกมาแบบคนที่ตกใจสุดขีด จนคนที่นอนอยู่รอบๆถึงกับสะดุ้งหันไปมอง เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆคุณมุกครับรีบเข้าไปหาคุณมุกด้วยความตกใจ พร้อมกับพยายามเรียกชื่อเธอ แต่มันเหมือนกับว่าคุณมุกเธอไม่ได้รับรู้ไม่ตอบสนองอะไรแล้ว เธอยังคงร้องกรี๊ดอย่างไม่หยุด จนกระทั่งเพื่อนๆเขาตัดสินใจว่าเดี๋ยวโทรหาครูที่ปรึกษาดีกว่า และไม่นานหลังจากนั้น ครูที่ปรึกษาที่เขานอนอยู่ที่ห้องพักครูก็รีบวิ่งกรูกันเข้ามาด้วยท่าทางตกใจ โดยที่หลังจากนั้นครูที่เข้ามาเขาก็ช่วยกันอุ้มคุณมุกพาไปส่งโรงพยาบาล ในคืนวันนั้นครับคุณผู้ฟังจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด คุณบาสเขาบอกว่าเขาสับสนไปหมดเลย เรื่องคุณมุกบ้าง คุณดิวบ้าง คุณต่อบ้าง เรื่องทุกอย่างมันผสมปนเปหาคำตอบไม่ได้ว่าทุกอย่างมันคืออะไรกันแน่ สรุปแล้วคุณมุกเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้นะ เพราะว่าครูเขาเป็นคนพาไปโรงพยาบาล และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ ในคืนวันนั้นก็ไม่มีใครกล้านอนหลับแล้ว ทุกคนตัดสินใจออกจากห้องมานั่งรวมกันที่หอประชุม แล้วก็พยายามทบทวนการซ้อม ทบทวนกันทั้งคืนเลย จนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึง ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คุณมุกเธอก็ทำการแสดงในวันต่อมาไม่ได้เลยนะ ทางครูเขาก็เลยจำเป็นจะต้องตัดการแสดงบางช่วงที่มีคุณมุกออกไป แต่จนท้ายที่สุดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันจะทุลักทุเลไปหน่อย การแสดงในวันนั้นมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคุณผู้ฟัง ทุกคนรู้สึกโล่งใจ แต่ในใจลึกๆ คุณบาสเองก็ยังคงสงสัยว่าเกิดเรื่องขึ้นอะไรกับคุณมุก ทำไมคุณมุกถึงเป็นลมแล้วมีอาการช็อกขนาดนั้น และถึงแม้คุณบาสเขาจะถามครูหลายครั้ง ครูเองก็ไม่ยอมบอกอะไรเลย ท่านตอบเพียงแค่ว่าให้คุณมุกพักผ่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณมุกก็ดีขึ้นเอง และหลังจากวันนั้นเด็กนักเรียนทั้ง 17 คนที่อยู่ในการแสดงเดียวกันครับ ทั้ง2โรงเรียนเลย ก็สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาติดต่อกันโดยไม่ให้คุณครูรู้ ทั้ง 17 คนคุยถึงเหตุการณ์ในคืนวันนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด รวมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณมุกด้วย จนหลังจากนั้นน่าจะประมาณหลายวันอยู่นะ พอคุณมุกเธออาการดีขึ้นแล้วก็กลับมาเรียนได้ เธอก็เล่าให้เพื่อนในไลน์ทุกคนฟัง เธอบอกว่าในคืนนั้นหลังจากที่เสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณมุกเองเธอก็พยายามนอนหลับต่อนะครับ เพราะว่าเธอไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว แต่ไม่นานนักเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเธอเองขยับตัวไม่ได้ เธอทำได้เพียงกรอกลูกตาไปมา ไออาการนี้เนี่ยถ้าให้เดานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาการผีอำนั่นแหละครับ และหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากที่ตัวเธอรู้ว่าขยับตัวไม่ได้ คุณมุกเธอก็เห็นคน 5-6 คนเดินเข้ามาในห้อง เดินมาจากทางไหนก็ไม่รู้ ซึ่งไอ้ 5-6 คนที่เดินเข้ามาในห้องนี้ก็ไม่ใช่คนที่คุณมุกรู้จักเลยแม้แต่คนเดียว แต่ละคนมีรูปร่างและสภาพน่าจะไม่ใช่คนด้วยซ้ำ บางคนหน้าตาเละเทะ บางคนแขนขาหักผิดรูป ซึ่งทุกคนที่เดินเข้ามาในห้องก็เดินมุ่งตรงมาที่เตียงคุณมุก ก่อนที่คนทุกคนจะมายืนล้อมคุณมุกแล้วก็ชะโงกหน้ามองมาที่เธอ ในตอนนั้นคุณมุกเธอตกใจจนตาเหลือกไปหมด และในขณะที่ตัวเธอกำลังพยายามดิ้นให้หลุด คนเหล่านั้นก็เอื้อมมือมาจับแขนจับขาคุณมุก บางคนก็จับหัว บางคนก็จับคอ บางคนก็จับแขนจับขา แต่ละคนก็ออกแรงดึงไปดึงมาซ้ายทีขวาที เหมือนเด็กกำลังแย่งตุ๊กตากัน ซึ่งในเวลานั้นคุณมุกเธอก็รู้สึกตัวนะครับว่าเธอเริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆ และไม่ว่าเธอจะพยายามดิ้นยังไง เธอก็ไม่สามารถหลุดจากภวังค์นั้นได้เลย จนท้ายที่สุดเธอคิดถึงแม่ตัวเองที่เสียชีวิตไปครับ เธอคิดถึงแม่แล้วก็ขอให้แม่ช่วย โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีคุณมุกเธอก็หลุดออกมาได้ โดยที่ภาพสุดท้ายที่คุณมุกเห็นก็คือ มันเหมือนกับว่ามันมีแรงบางอย่างมาพัดคนพวกนั้นให้กระเด็นออกจากห้องไป กระเด็นทะลุผนังไปเลยนะ เหมือนกับว่ามีลมแรงๆพัดพวกเขาไปนั่นแหละ โดยทันทีที่คุณมุกหลุดออกมาจากภวังค์ตัวเธอก็ร้องกรี๊ดเสียงดังทำให้ทุกคนในห้องตกใจแล้วก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย ก่อนที่เพื่อนคนหนึ่งจะโทรเรียกครูที่ปรึกษามาช่วยคุณมุกนั่นแหละ เรื่องราวนี้ที่คุณบาสกับเพื่อนๆเจอครับ ในคืนวันนั้นทุกอย่างเลยมันยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้นะ ไม่มีใครรู้ด้วยว่ามีอะไรเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนั้น คุณบาสกับเพื่อนๆรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวที่ไม่รู้ที่มาที่ไป เพราะว่าคุณต่อเองที่เป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนนั้นครับ เขาก็พยายามไปถามเพื่อนๆ ไปถามคุณครูที่สนิท แต่ครูคนไหนก็ไม่รู้เรื่องเลยสักคนเดียว ซึ่งครูที่อาวุโสที่สุดเท่าที่คุณต่อจะคุยได้ ครูเขาก็บอกว่าครูไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็ไม่ยอมเล่าเรื่องอะไรให้คุณต่อฟังเลยแม้แต่เรื่องเดียว ซึ่งคุณต่อคุณมุกแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นเด็กโรงเรียนนั้นก็ยืนยันนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ทุกคนเจอมันไม่เคยมีประวัติ แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องที่เล่าต่อกันมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ครับ มันก็เป็นปริศนาตั้งแต่วันนั้น มาจนถึงทุกวันนี้ จนกระทั่งคุณบาสเขามาเล่าเรื่องให้ผมฟังเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวหลังจากนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังครับ ตรงนี้ผมไม่มีหลักฐานยืนยันนะ คุณบาสกับคุณต่อเขาพยายามไปสืบมาให้ แต่จนท้ายที่สุดเรื่องเล่ามันมี แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเค้าโครงความจริง หรือว่าเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหน คือถ้าเกิดว่าเราจะถามหาความจริงในเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องที่มันดูมีประวัติใกล้เคียงที่สุด นั่นก็คือเรื่องของอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อน เมื่อสมัยหลายๆสิบปีก่อนนะ โรงเรียนที่ว่านี้ของคุณต่อครับ มันไม่มีอาคารอเนกประสงค์แบบนี้ และพื้นที่ของโรงเรียนก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนทุกวันนี้ด้วย เหมือนกับว่าพอเวลาผ่านไปงบของกระทรวงเยอะขึ้น ทางโรงเรียนก็ของงบจากกระทรวงได้มากขึ้น พอโรงเรียนมีงบมากขึ้น โรงเรียนก็ขยายพื้นที่โรงเรียนโดยการซื้อพื้นที่โดยรอบ พื้นที่โดยรอบที่ว่านี้ก็คือซื้อที่ดินเพิ่มนะครับ และที่ดินในส่วนนั้นเนี่ย ทางโรงเรียนก็จัดซื้อจัดจ้างทำเป็นอาคารอเนกประสงค์ คุณผู้ฟังคิดภาพตามผมนะ อาคารอเนกประสงค์ที่ว่านี้มันจะคล้ายๆกับโรงยิมอะครับเป็นโดมใหญ่ๆโค้งๆอะไรทำนองนั้นโดยที่โครงสร้างของมันก็จะเป็นเหล็กล้วนๆเลยไม่มีโครงสร้างอื่นเลยนอกจากเหล็กแล้วก็เป็นอาคารที่เปิดโล่ง โดยที่ด้านหลังอาคารเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นห้องควบคุมเป็นห้องสำนักงานแล้วก็มี2ชั้นโดยห้องชั้น2เนี่ยก็คือห้องที่พวกคุณบาสไปนอนพักผ่อนในคืนวันนั้นไปนอนค้างคืนในวันทำกิจกรรมนั่นแหละ แล้วทีนี้จากเรื่องเล่าอะนะเขาว่ากันว่านะครับพื้นที่ที่ทางโรงเรียนซื้อเพิ่มมาสร้างอาคารอเนกประสงค์ตอนที่ก่อสร้างด้วยความที่เมื่อหลายๆสิบปีก่อนนะครับทั้งเครื่องมือหนักทั้งรถเครนทั้งอะไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีการก่อสร้างมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้การก่อสร้างในที่สูงเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องให้คนงานต่อนั่งร้านขึ้นไปเชื่อมเหล็ก ไอ้ตรงจุดนั้นนั่นแหละที่มีปัญหาคือเหมือนกับว่าโครงสร้างมันไม่ได้แข็งแรงครับแล้วก็นั่งร้านมันเป็นนั่งร้านเก่าๆนั่งร้านเก่าที่มีคนงานหลายคนกำลังปีนขึ้นไปเชื่อมเหล็กมันถล่ม พอถล่มปุ๊บคนงานก็ตกลงมา พอคนงานตกลงมาโครงสร้างที่มันถูกเชื่อมยังไม่สำเร็จ 100% มันก็หล่นลงมาตาม และหลังจากนั้นผมก็คงไม่ต้องอธิบายนั่นแหละครับร่างของคนงานก็อยู่ในซากนั้นนั่นแหละ ซึ่งไอ้เรื่องการเสียชีวิตของคนงานที่สร้างอาคารอเนกประสงค์ตรงจุดนี้เขาว่ากันว่าทางโรงเรียนก็ปิดข่าวนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นข่าวดังในชุมชน ซึ่งเหตุการณ์ที่คุณมุกเจอคนหลายคนที่เดินเข้ามาดึงแขนดึงขาคุณมุกในห้อง ถ้าผมเดาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของคนงานเหล่านั้น ส่วนเรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้นตรงนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันเด็กผู้หญิงคนนั้นที่คุณบาสกับคุณดิวเห็นเขาก็ว่ากันว่าเป็นลูกสาวของคนงานที่มาทำอาคารอเนกประสงค์นั่นแหละ แล้วก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเหมือนกันเพียงแต่ว่าน้องเขาไม่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกันนะครับน้องเขามาเสียชีวิตในเหตุการณ์การสร้างอาคารอีกทีนึงแต่ว่ามันเป็นคนละช่วงเวลากันแต่จนท้ายที่สุดก็คือไออาคารอเนกประสงค์แห่งนี้เนี่ยมันเคยเกิดอุบัติเหตุหนัก2ครั้งครั้งแรกเลยก็คือมีคนงานเสียชีวิตในโครงสร้างหลายคนครั้งที่2เขาว่ากันว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เป็นลูกของคนงานเนี่ยทำงานเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเด็กโตแล้วแล้วก็เกิดพลัดตกหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งลงมาจากอาคารชั้น2และน้องก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนี้ต้องฟังหูไว้หูนะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานแล้วก็เรื่องมันเก่ามากๆแล้ว ซึ่งคุณผู้ฟังเองถ้าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ